สวัสดีครับร้านมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางช่องมาวินเชียงกงของเรานะครับผมวันนี้เรามาปิดการขายสิบล้อเจ้าคุณปู่คันนี้นะครับผม สิบล้อหน้ายาวสิบล้อดำนะครับก็ขอขอบคุณลูกค้าจากอำเภอโกสุม จังหวัดมหาสารคามนะครับผม <laughs> ถ่ายถ่ายรูปที่หน้ารถเห็นไหม โชว์เสือน้ำโชว์เสือน้ำโชว์เสือ สารัก ครับผม สีซื้อไปเล่นยังครับเนี่ยแล่นมันแล่นน้อยนี่บ่โอเคเอาไปใส่งานอยู่โกสุมเนาะ ครับผมเอาไปก็ให้ลำๆเรื่อยๆนะครับหาเงินหาทองให้ได้หลายๆเดินทางไปใส่กันไปปลอดภัยมากปลอดภัยครับผมขับขับเองเลยมาปะเอาใส่แล้วผู้มาทำกันรถฟอร์ดมัน อ๋อ ค่อยไปค่อยมานะป๋าเบรกก็ไม่ค่อยอยากดี <laughs> รถเก่า น้ำมันเนี่ยเขาไปเติมก่อนเลยล่ะ ลูกค้ามารับเองครับวันนี้ ปิดการขายเป็นทางการนะครับ สิบล้อเจ้าคุณปู่ครับผม ไม่ไกลครับจากโกสุมห่างจากร้านเราก็อยู่ประมาณ จากโลหัวหน้า หกสิบโลได้ปะ โกสุมจากร้านเข้าไป ประมาณหกสิบโลนะ บ่ไกลหรอก เออ ลูกค้าขับกลับเองครับผมต้นทางร้านมาวินเชียงกงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมปลายทางอำเภอโกสุมจังหวัดมหาสารคามนะครับห่างกันประมาณหกสิบกิโลเมตรครับผม ไปสกๆมันๆเดินทางปลอดภัยครับขับนาคู่หลังเน้อลำลำเรื่อยๆครับผม ขนเงินขนทองเข้าบ้านครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ